สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้หนุ่มน้อยออกเที่ยวแล้วนะคะ มีดมีดอะไรคือ เดินดีๆลูกเดินดีๆ เป็น <laughs> เป็นการ เดิน ครั้งแรกจากโควิดนะคะ แล้วก็หลังตอนที่อ่าอะไรนะ ติดเฮอร์บี้ด้วยไม่ได้ออก อีกรอบหนึ่ง กับการออก เดิน วันนี้ วันนี้หนูจะไปช้างไทยครับ ไปแล้ว เดินเออเดินคู่กันอย่างนั้นอย่าไปอันนี้ อย่าไปพันขาเขา การเดินดีขึ้นนะคะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่วิ่งอย่างเดียวค่ะ น้องจะเป็นช้างที่วิ่งมากกว่าเดินนะคะ ไปอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างในว่าเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป เบสเบสใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ภูเบศครับ ภูเบศใจเย็นลูกไม่วิ่งไม่วิ่ง ไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ ดิ้นมาก กลัวเขาเจ็บไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เป็นช้างแดง เล่นดินแล้วนะคะตอนนี้ ทำไมได้ขี่เอง ทำไมได้ขี่เอง มาแล้วอีกหนึ่งเชือก ดู เอ้า มุดอีกแล้ว ความที่ว่าเขาเป็นช้างที่ไม่นิ่งอ่ะ ออกยากนะคะ เพราะพาไปไหนก็ไปยากนะคะ สงสารแม่ แม่เหนื่อย แม่จะเหนื่อยมากนะคะ เวลาลูกไม่อยู่เฉยๆ อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แม่ก็จะหมุนตามลูกตลอดเวลา เนื่องจากว่าลูกก็ไม่อยู่นิ่งๆนะคะ สุดยอดค่ะ โอ้ นะคะ ดึงแม่ไปตลอด วันนี้ช้างก็จะมาเยอะนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ กลัวภูเบศหลุดนะคะ กลัวภูเบศหรือเมษาหลุดนะคะ เพราะว่า เขาหลุดปุ๊บเขาจะวิ่งหา ช้างเชือกใหญ่ๆเลยนะคะ เขาก็จะไปเล่นเนี่ย โอ้ ถุงอะไรหนูถุงถุงอะไรนั้น โอ้โอ้เบสเบสอยู่เฉยๆลูกภูเบศ ตอนนี้ก็เริ่มพิธีบวงสรวงแล้วนะคะ สิบเอ็ดเดือนค่ะ คนก็มาทยอยมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้คนเยอะมาก แต่ลูกชายเรานี่จะอยู่ได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่เหนื่อยแล้วนะคะ แม่พลอยเหนื่อยมากตอนนี้ ดูค่ะ นี่ค่ะ กินนมแล้วอยู่นิ่งๆได้ นะ นี่ก็รอให้พ่อมาเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตอนนี้พ่อไปอะไรนะทำพิธีสู่ขวัญช้างอยู่ที่วัดป่าเจียงนะคะ ยังไม่มา เพราะว่าแล้วตอนเนี้ย สาวก็โดน สาวโดนภูเบศเหยียบขา ซึ่งตอนนี้เท้าบวมมากนะคะ ภูเบศเหยียบเท้าเท้าบวมมาก เพราะว่า ถ้าไม่ไหวจริงๆเราก็จะเอาน้องกลับบ้าน ช้างก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้
พี่ดาวอยู่ดาวอยู่ดาวอยู่พี่
ได้ไหม
อ่าเม็ดหนึ่ง
กินได้ไหมนั่น กินได้ไหม โอ้แตกแล้ว มันแตกแล้วบอ แซบบอ แซบบอ ฮะ
แตงโม
นู่นอยู่ริมนู้น ไม่ต้องมาหา ไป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  ไป
วัน
อ้วน สงสารแม่หน่อยลูก อ้วนเอ้ย สงสารแม่หน่อยลูก แม่ไม่ไหวแล้วนะลูกแม่เหนื่อย
ให้จะดูที่เอา หมดแล้ว
ให้ป้อนอีก เอา อ้วนถอยไปเลย ส่วนนี้ก็เริ่มพิธีแล้วนะคะ ตอนนี้ เริ่มพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ เพราะว่ามีก็ตอนนี้พระกำลังสวดอยู่ ตอนนี้ก็ ดู เด็กชายเหนื่อย แม่ก็เหนื่อยนะคะ ตอนนี้ขบวนช้างก็เคลื่อนเข้าไปแล้วนะคะ
ที่บริเวณหน้า
ขึ้นข้างขึ้นข้างบนนะคะ
ที่บริเวณด้านหน้าสวนพระพิฆเนศแห่งนี้นะคะ
อันนี้ช้างเยอะมาก
วันนี้นะคะช้างของโครงการโลกของช้าง เพื่อได้เคลื่อนเข้ามาในพื้นที่โครงการโลกของ
มาทำอะไรคะ วันนี้มาคัดกรองเหรอคะ
จำนวนเจ็ดสิบเจ็ดเชือกนะคะช้างในวันนี้นะคะเป็นช้างที่อยู่ในโครงการ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
หรือว่า
ดื้อมากเลย
โลกของช้างนะครับผม
อ่าหลานค่ะ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
หลานขี่ให้ค่ะ
ซึ่งดูแลโดยท่านกอบชัยเพิ่มเจริญ
ใช่ค่ะไปนะคะ เลี้ยงเพลพระ
และทีมผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ตอน อ๋อ <laughs>
เรากำลังเดินขบวนเข้าไปข้างในค่ะ
มา
การเดินที่
มา
ทีนี้ ควานช้างที่นำช้างเข้ามาแล้วนะคะหลายๆที่เชิญทีมผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ นะคะถ่ายรูปที่สิบสามมีนาคมนะครับ ซึ่งวันที่สิบสามมีนาคมเป็นวันช้างไทยนะคะ
มานี่มา
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติ
มานี่เร็ว
ในส่วนราชการของจังหวัดสุรินทร์นะครับมาร่วมกิจกรรมในวันช้างไทยของโครงการโลกของช้างนะครับซึ่งในพื้นที่ป่าภูดินแห่งนี้ นะครับแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับท่าน สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะโดยนำโดยท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านพรมุ่งเจริญทองนะครับที่วันนี้ได้นำทีมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผม
ดู อ่าลูกชายเราไม่อยู่เฉยๆเลยนะคะคนขี่ก็เหนื่อยแม่ก็เหนื่อย
และขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
คนเยอะมาก แล้วก็จะเก็บบรรยากาศโดยรวมไปให้
วันนี้ก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะครับวันช้างไทย
ชมนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ อ่าเราจะไปเอาอาหารให้น้องภูเบศกินเราก็จะไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะ
ครับผม
เพราะว่า เออ สงสารแม่พลอย ต้องช่วย ดึงภูเบศไว้นะคะ ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็น่าจะหิวน้ำ
ค่ะในส่วนของอาหารช้างนะคะที่เราได้จัดเตรียมมาวันนี้นะคะกว่า
ฮะ
หกพัน ตันเอ่อหกตันนะคะขออนุญาต
จำไว้ได้
หกพัน กิโลนะคะหกตันนะคะที่จะเอามาเลี้ยงน้องๆนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะมีเจ้าพันตานะคะก็คือสับปะรดค่ะ
ดู
แตงโมนะคะ เจ้าเขียวท้องโตค่ะ อ้อยก็คือข้อล่ำสันนะคะ แตงกวาเนี่ยเรียกเจ้ากรอบหวานเย็นค่ะ ส่วนกล้วยน้ำว้านี่คือเจ้าเนื้อนวลค่ะ แล้วก็ยังมีความ
ค่ะ แม่ค้าน้องจอย ถ้าแต่งตัวออกจะสวย ต้องทิ้งระยะห่างกันมากเลยครับแม่ลูก
วันนี้มีแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่เคารพทุกๆท่านนะคะ มาในส่วนของเยี่ยมชมโครงการโลกของช้างด้วยมาร่วมกิจกรรมวันช้างไทยด้วยนะคะและยังมีนะคะน้องๆนะคะจากหลากหลายโรงเรียนเลยค่ะพี่ใหม่เดินทางมาเพื่อร่วมกิจกรรมนะคะ
อยู่ใกล้ใครไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะพี่จอยจะไปหาน้อง
บนใบหน้าเปื้อนยิ้มอันสดใสนะคะ ไม่มีใครกลัวเลยนะคะ
ใช่ปกติเด็กๆปกติเด็กๆเวลามาเจอช้างก็จะกลัวช้างถูกไหมครับแต่วันนี้น้องๆที่เดินทางมาในโรงเรียนต่างๆนะครับดีใจยิ้มนะครับที่ได้เดินเจอน้องช้างนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในโครงการของเราเนี่ยมีน้องช้างตั้งแต่รุ่นอายุหนึ่งขวบสองขวบจนถึงอายุหกขวบนะครับผม
ดีใจกันหมดเลย ใช่แล้วค่ะ
ช้างในวันนี้ครับผม สิบสามมีนาวันช้างไทยขอต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่บรรยากาศในการเลี้ยงช้างครับผมและขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป ของเราเลย ไม่ต้องไป เดี๋ยวเขาไปเอามาให้ลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้
เลี้ยงอาหารช้างนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับผม
ย
กราบเรียนเชิญ
บริหารทุกท่านนะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนำโดยท่านธัญพรมุ่งเจริญพรนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และเสียงที่ท่านได้ยินแห่งนี้นะครับคือเสียงเสนงเกลนะครับเป็นเสียงแห่งความสุขเป็นเสียงของการเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับวันช้างไทยนะครับขอให้ควาน ช้างอยู่บริเวณด้านข้างนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับและแขกผู้มีเกียรติเข้าด้านกลางนะครับผม
เป็นเสียงแห่งมงคลเป็นเสียงแห่งความสุขนะคะในการเปิดงานในส่วนของการเลี้ยงอาหารช้างนะคะในวันช้างไทยในวัน
ให้น้องด้วย
ตอนนี้นะครับท่าน นะครับท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับและท่านพรชัยม่วงเจริญพรครับผมท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับกำลังเลี้ยงอาหารน้องช้างนะครับร่วมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ช้างเยอะ เฮียเอาสับปะรดมาให้
สำนักงานภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับท่านธัญพรมุ่งเจริญพรนะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนำทีมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับมาร่วมกัน
ท่านนายกนะคะ
เลี้ยงอาหารช้างในวันนี้นะคะผม นอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้มีส่วนราชการต่างๆในจังหวัดสุรินทร์นะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานวันช้างไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อเช้านี้นะคะผมซึ่งในขณะนี้
ค่ะ ค่ะตอนนี้ท่านผู้
กลับบ้านแล้วนะคะ เด็กอ้วน เหนื่อยมาก ร้อนด้วย โอ้เป่าเป่า เป่าใหญ่เลย เป่าใหญ่เลย ฮะ
สงสารคนครูสวยหน่อยไหม
ไปกับพี่วะ
เห็นใจมากเลยอ่ะ
<laughs>
ทำบาปมันลูก
หมา
มันอะไรไม่เคยเห็นออกบ้าน